สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโปรเจเล
เจเรไนครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักโปรเจเลเนาะตอนนี้ เรานัดเจอโปรเจเลในสถานที่แปลกมาก เพราะว่าโปรเจเลชอบแถวนี้มาก <laughs> เมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
สนุกครับ เมื่อคืนมึนๆอยู่ครับตอนเช้าเนี่ยครับเมื่อคืนมันดีครับ
<laughs> เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ข้าวสารครับ
โอเค หลังจากที่เจเลก็ไปคว้าแชมป์ที่
เขาชีจันทร์สัตหีบครับเป็นสนามไตรกีฬาสุดท้ายของผมในปีนี้ครับ
ปีนี้ทำแบบโหผลงานแบบสุดยอดมาก ได้ไปโคน่าด้วย
ใช่ครับ ปีนี้เนี่ยผมก็ qualify สนามไอรอนแมน 73.7 ได้สล็อตไปโคนาปีหน้าครับ ปี 2018
เจเลไปโคน่าครั้งที่2แล้วเนาะ
แต่ครั้งแรกที่ไปเนี่ยปี 2011 ก็คือไปแบบมั่วๆไปแบบ
ไปแบบ
<laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ พอ qualify ปั๊บเพื่อนบอกไม่ไปครั้งนี้เนี่ยก็ไม่รู้ชาติไหนจะได้ไป
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
นั้นเอาก็ได้อะไรเงี้ย
เอาก็เอา
ก็เลยไปปีแรกก็ไปแข่งแบบครั้งแรก full Ironman ก็แบบไปแค่แบบขอให้จบอะไรเงี้ยครับ
แล้วจบที่
11 ชั่วโมงครับครั้งแรกแบบ
โอ้โหสุดยอดครับ
ครับเหนื่อยมากเพราะว่าไม่เคยแข่ง
<laughs>
full Ironman มาก่อนแล้วไปโคนาเลย
อ๋อเราไม่เคยอ๋อ 70.3 มาตลอดแล้วก็ไป
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่โคน่า
ก็คือจริงๆแล้วผมก็ไม่
โอ้
ได้ตั้งใจว่าจะไปแข่ง full Ironman เพราะว่า
อ่า
ผมไปแข่งปีนั้นที่ผม qualify ที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็
อ่า
เป็นระยะ 70.3 แล้วผม qualify ไป ลาสเวกัสเป็น 70.3 ชิงแชมป์โลก
อ่าฮะอ๋อเอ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 อ
World Champ อะไรเงี้ยครับ และปีนั้นเนี่ยที่จีนเขายกเลิกการจัดการแข่งขันสล็อต
อ่า
โคน่าก็เทไปฟิลิปปินส์ผมก็เลย
ก็ถูกเท อืม
ได้2สล็อตก็ถือว่าโชคดีมากอะไรเงี้ย
โหสุดยอดตอนนี้เราพามาแบบ exclusive จริงมาอยู่กับ โปรไทยอันดับหนึ่งนะครับหลังจากคราวที่แล้วคุยกับนำไปแล้ว
ถามพี่น้ำ
คราวนี้ หลังจากคราวที่แล้วคุยกับโคตรโคตรโปรหนำมาแล้ววันนี้มาคุยกับโคตรโปรทะเล <laughs> เอางี้เราคุยอันนี้เป็นเพจ Runner Journey นะ
ครับ
Runner Journey ก็คือแบบว่าประสบการณ์นักวิ่ง
ครับ
เส้นทางชีวิตของนักวิ่งแน่นอนเจเลก็ต้องมาจากนักวิ่งถูกไหม
ก็ใช่ครับ
เริ่มยังไง
basic ก็มาจากวิ่งอะไรเงี้ยก็แบบเมื่อก่อนเนี่ยมีรายการ วิ่งมินิมาราธอนอะไรเงี้ย10 โล วิ่งเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อแล้วก็วิ่ง10โลวิ่ง half วิ่งโฟ
วิ่ง half บ้างอะไรเงี้ยครับวิ่ง full จำได้เนี่ยผมวิ่ง full มา ประมาณ 2-3 ครั้งเองครับไม่ได้วิ่งเยอะอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็เราก็มี target
อ่าฮะ
ของเราอะไรเงี้ยครับเราตั้งไว้เนี่ยเราว่าจะไปแข่งที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่สำคัญก็คือการซ้อมที่ สม่ำเสมอแล้วก็ตามเป้าแล้วเราจะไม่แบบว่าแข่งแบบ
อืม พร่ำเพรื่อ
พร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืมไม่งั้น พัง
หนึ่งก็พังอะไรเงี้ย
อืมอืม
สองการซ้อมเราจะได้ไม่เต็มที่100%อะไรเงี้ยครับเพราะว่าการแข่งแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องใช้ร่างกายเยอะมาก
อืมอืม เออเออ
ใช้แรงเยอะมาก
อ่าฮะ
ก่อนแข่งเราก็ต้องแบบว่า taper ก็คือแบบ
เออเออ
พักการแข่งลด volume การซ้อมอะไรเงี้ยครับ
เออเออ อ่าอ่า
หลังแข่งเราก็ต้องแบบ recovery อะไรเงี้ยครับมันก็สำคัญช่วงนั้นเนี่ยเราจะซ้อมได้น้อยลงอะไรเงี้ยครับ
มา runner journey แล้วก็น่าจะต้องวิ่งด้วยกันเนาะ
อ๋อใช่พี่เช้านี้ดีเลยผมแบบ
โอเค
อยากวิ่งดูบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็แบบว่ามีโอกาสได้เจอพี่หนุ่มก็ขอนิดนึงนะพี่หนุ่มพาเที่ยวแล้วกันนะครับพาแบบวิ่งชมแล้วกัน
โอเคงั้นเราวิ่งกันเนาะโอเควิ่งไปด้วย
อ๋อได้ครับ
วิ่งปกติ pace easy pace ของจเรเท่าไหร่
easy pace ผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ห้า
<laughs> easy pace ของจเร5 นาทีนะครับงั้นขอ lazy pace จเรพี่จะได้วิ่งทัน
เออ นั้นเอาแล้วแต่พี่เลยครับเอา pace 6ดีไหมครับ 6 ครึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา pace 6 ก็ได้ครับ โอเค6 ครึ่ง6 ครึ่ง
ครับก็วิ่งชมเมืองเราแบบ
โอเค วิ่งชมเมือง
ไม่ต้องเร็วมากก็ได้พี่เดี๋ยวมองไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวมองไม่ทันใช่ใช่ แล้วดูฝรั่งดูฝรั่ง
แล้วก็เอา ฝรั่งก็สวยเยอะ
<laughs> ปกติจเรชอบฝรั่งหรือญี่ปุ่น
เออจริงๆแล้วผมเอเชียครับ
อ๋อ โอเค
<laughs> น่าจะชอบญี่ปุ่นมากกว่า
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้
ได้เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวไปกินครับพี่
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยกิน แต่มันบอกว่าจเรกินเหมือนแบบว่ากินถั่ว
อ๋อจริงๆแล้ว
กิน กินถั่วกินวีแกนกินอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ก็ไม่เชิงวีแกนนะครับผมก็ยังกินพวกเนื้อสัตว์อยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ก็ยังกินไก่กินปลาอยู่บ้างแต่ว่า
อ่า
ถ้าเลือกได้เนี่ยผมจะยังไม่เลือกกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ มื้อเช้ากินอะไร
มื้อเช้าเลยครับส่วนมากเนี่ยผมแบบ ผมจะมีโปรแกรมซ้อมตอนเช้าตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมื้อเช้าผมจะไม่ค่อยทานเท่าไหร่ครับเพราะว่า มื้อเช้าเนี่ย ผมจะเน้นให้ร่างกายตัวเองแบบ เบาๆอะไรเงี้ยครับ
ก็คือไม่คือซ้อมแบบ empty เหรอ
ก็ อาจจะมีทานกล้วยอะไรเงี้ยครับก็มีกาแฟแก้ว
อ่า อ่า กล้วยกาแฟ
กาแฟแก้วสองแก้วอะไรเงี้ยครับพี่แล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็วิ่งแล้วก็ซ้อม
มีกล้วยแล้วก็ไปซ้อมอะไรเงี้ยครับ
แล้วมื้อกลางวันกินอะไรมื้อกลางวัน
มื้อกลางวันผมเนี่ยผมก็ ผมหลังซ้อมผมก็มีแบบสมูทตี้อะไรเงี้ยครับพวกผลไม้ปั่นอะไรเงี้ยครับสองสามแก้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
อ่ะฟังเคล็ดลับโปรนะครับหลังซ้อมกินสมูทตี้ผลไม้ปั่นโอเค
มีโปรตีน shake อะไรเงี้ยพี่
โปรตีน shake
นี่สำคัญอะไรเงี้ยครับ
อ๋อต้องกิน
ก็ถ้าเกิดเราเล่นกีฬาเราออกกำลังกายหนักๆเนี่ย โปรตีนก็เป็นแบบ
อ่าฮะสำคัญ
ตัว
ตัวเติม
ตัวเติมสำคัญให้กับกล้ามเนื้อเราอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ แล้วมื้อกลางวันแบบ full เต็มเต็มอ่ะ
เออมื้อกลางวันเนี่ยผมเน้นกินเป็นผลไม้อะไรเงี้ยครับ
ฮะเหรอยังไม่กินข้าวเลยนะเนี่ย
ใช่ เออ ผมจะกินมื้อเย็นมื้อเดียวครับแต่ละวันอะไรเงี้ยครับก็มื้อเย็นผมก็จะกินข้าวมี
อ๋อเหรอ เออ
carbo มีผัก
อ๋อ
สลัดอะไรพวกเนี้ยครับ
ปกติคนเขาจะเชื่อว่ามื้อเย็นไม่ควรกิน carb
อ๋อ <laughs> แต่ว่า โปรแกรม โปรแกรมเนี่ยสูตรเนี่ยบางทีแต่ละคนจะกินไม่เหมือนกันพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
บางคนก็จะเน้นกิน carb
เออ
ช่วงกลางวันอะไรเงี้ยแล้วก็เน้นมื้อเย็นเบาๆอะไรเงี้ยครับ
เออ แล้วกินข้าวเยอะไหม
ก็
แป้ง
แป้งไม่เยอะครับก็กิน
ทัพพีหนึ่ง
นิดๆหน่อยๆก็ประมาณข้าวจานครึ่งจานหนึ่งจานอะไรเงี้ยครับก็
ข้าวหนึ่งจานแล้วก็เนื้อผัก
แล้วก็ผัก
อืม
ปลาอะไรพวกนี้ครับผมกินแบบง่ายๆครับ
เออ เออ อ๋อโอเค กินกาแฟยังกินกาแฟยัง
ยังไม่กินเลยครับ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว
ปกติพกกาแฟไปเองครับ
อ๋อเหรอ
เวลาไปแข่งอะไรเงี้ย
เออเห็นกาแฟที่เป็นอะไรอะที่โพสต์คืออะไรกาแฟอะไร
อ๋ออันนั้นเป็นกาแฟ AeroPress ครับแบบเราแข่งตอนเช้าเราไม่มีกาแฟ
ไม่มี เออเออ
ผมติดกาแฟมาก
เออเออ
ผมก็เลยแบบ โอเค
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
เออ
<laughs> เอาไปเองดีกว่า
เออเออเออ โอเค เออเดี๋ยวเสร็จแล้วไปกิน
<laughs> เดี๋ยวพาไปกินนะพี่
เออเออ
<laughs> มีร้านไหนบ้างตรงนี้
นี่ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับโปรเจเลปกติเราจะดูทางถ่ายทอดแล้วก็โปรเจเลวิ่งนำ เห็นถ่ายทอดแบบว่าขึ้นจากน้ำแล้วก็จากลงจากจักรยานแล้วก็วิ่งอยู่วิ่งนำอยู่ อย่างว่ายน้ำเจเล standard ที่ดีที่สุดของเจเลอะไร
เออผมน่าจะว่าอยู่ประมาณ23 นาทีอะไรเงี้ย23
โอ้
24เอา24 ครับพี่
โอ้ สุดยอด
สี่
แล้วจักรยาน AB เท่าไหร่
จักรยาน
40
ถ้าเป็นเส้นทางที่ไม่ได้โหดมากผมน่าจะขี่ได้40อยู่แต่ว่าที่เขาชีจันทร์ผมขี่อยู่ประมาณ
อ่า
37ครับ AV
อ่า
ประมาณ37ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยมาก
อ่า แล้ววิ่งอ่ะ
วิ่งเนี่ยผมวิ่งอยู่ ประมาณเพจ35 350อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
ประมาณ10 โลนิด
350ก็ประมาณ30กว่านาที
ๆประมาณ38อะไรเงี้ย
38นาทีโอ้โห
8 กว่า
จบเท่าไหร่ฮะจบเท่าไหร่
เออผมจบ2 ชั่วโมง13 นาที
โอ้โห
กับอีกกี่วิไม่รู้จำไม่ได้ครับ
2 ชั่วโมงถึง3 นาทีแล้วเวลาที่ดีที่สุดของ standard คือเท่าไหร่
<laughs> เออผมเคยทำได้ประมาณ2 ชั่วโมง5 นาที
เช็ด ถนนอะไรวะ
อะไร
ถนนพระอาทิตย์มั้ย
ผมไม่รู้จักครับ <laughs> ผมลงกลับโรงแรมไม่ได้แล้วตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวจเรต้องบินกลับวันนี้นะครับอันนี้หลอกพามาวิ่ง city run เล่นเป็นครั้งแรกที่จเร วิ่ง city run นะ
<laughs> อ๋อสนุกดีครับ
เป็นครั้งแรกที่โปรวิ่ง city run ดูเมืองดูฝรั่ง
ใช่ครับบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่หาดูยากนะครับ
นี่เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟอร่อยๆตรงไหนก็ไม่รู้ว่ะ
ในตัวเมือง ก็ดี <laughs> เอาได้ทุกที่ครับ
เดี๋ยวเราพาไปที่ สวนสันติชัยปราการ มันจะเป็น ป้อมพระสุเมรุ
<laughs> อ๋อครับ
ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันเฮ้ยร้านนี้อร่อยนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใจสวย ถ้ากินข้าวมากินร้านนี้
พูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อคืนมานั่งดูแบบ
ดูวิวเหรอ
ดูวิวก็นึกถึงบรรยากาศ
ตอนแข่งเจ้าพระยา
ตอนแข่ง กรุงเทพไตรกีฬา
ทำไม
เมื่อหลายปีที่แล้ว
ฮะ
<laughs> ก็มานั่งดูแบบเฮ้ย แม่น้ำเจ้าพระยา
กูเคยว่ายเหรอวะเนี่ย
ว่ายมาเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วเคยกินน้ำมาเรียบร้อยแล้วน้ำเจ้าพระยา
อ๋อเหรอ โอ้
รอดตายมาได้ไง
ปีไหนอะ
<laughs> น่าจะผ่านมาหลายปีแล้วครับมันเคยจัดอยู่ประมาณ3
อ่าอ่า
ครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ 2-3 ครั้ง
อ่าอ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ถนนพระอาทิตย์ป้อมพระสุเมรุมีของกินเยอะแยะครับทะเล
อ๋อดาว
นี่ร้านนี้ร้านเบอร์เกอร์ เดี๋ยวนะ ร้านเบอร์เกอร์
ตัวยังพี่
ยัง
มีโจ๊กด้วย
Burger and Shake ร้านนี้แบบว่า อินดี้เบอร์เกอร์อินดี้
คือผมได้ยินข่าวมาว่าร้านนี้เนี่ย คนเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะทำให้เรากินเอง
ใช่ติดๆหน่อย
คืออะไรก็ได้
เออ ติดๆหน่อย
<laughs> ผมก็เลยเอ้ยมันแปลกดีมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออมันแปลกมันแปลกทีนี้เรามาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเราข้ามถนน
วิ่งไป
นี่ครับนู่นครับ
เหงื่อท่วม วิ่งไปกิโลเนี่ย2 โลได้ป่ะ3 โล
เออ จากภูเก็ตก็มาวิ่งที่กรุงเทพเนาะ
นี่ครับผมครั้งแรกครับวิ่งแล้วเซลฟี่ด้วยครับ 3 2
โอเคแล้วเราวิ่งไปดู